สวัสดีครับมื้อนี้ก็ มาเบิ่งน้ำยางกันเนาะครับ นี่ครับ กรีดแล้วว่างเจ็ดโมงเนี่ยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นี่ครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็ เริ่มจะหนาวแล้วครับมื้อเช้านี่ก็หมอกลงนะครับมื้อเช้านี่ ต้นนี้ครับ โอ้หาไม่ค่ำ นี่ครับ น้ำยางเศร้านี่ นี่ครับต้นนี้ก็ยังบ่เศร้าหน่อยอยู่ครับ ครับสิ้นเดือนก็สิได้พ่นน้ำมักเขาเนาะครับสิ้นเดือนนี่ สิ้นเดือนก็สิเลาะพ่นน้ำมักครับ เพราะว่ามัน ผ่อนเวลาใส่ปุ๋ยรอบสองครับก็เลยสิพ่นปุ๋ยรอบสอง สิถ่ายให้พี่น้องเพื่อนๆพี่ เอฟ ซี เบิ่งครับ วิธีการพ่นน้ำมักเขา ที่ผมเคยลงไปแล้วครับ แต่เที่ยวนี้ผมสิมาพ่นของผมครับ นี่ ก็ถือว่าออกดีอยู่ครับน้ำยางเจ้านี่ นี่ พันหกร้อยเลยนะครับ พันหกร้อย ถ้าบำรุงถึงก็ ออกดีอยู่ครับพันหกร้อยนะครับถ้าบำรุงได้ครับ นี่ ผมก็ใส่ขี้งัวเลยครับขี้งัวก็พ่นน้ำมักครับ บ่ค่อยสิได้ใส่ปุ๋ยเคมีปานใดครับ แล้วก็มีตัวหนึ่งครับมียาบำรุงหน้ายางครับผมใส่ร่วมน้ำครับ ไว้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ